ครับผมพันเอกเทพพิทักษ์แสงแก้วผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองศรีสะเกษครับ
เจ็ดสิบสามรายการมีอาหาร มีฟ้าทลายโจร
ด้านหน้าถ่ายรหัสเลยนะครับเล่มซูมมีครับ
ในจังหวัดศรีสะเกษบนรถโมบายค่ะ
ร้อยสามสิบห้านิโลกิตาม หาปั๊บ ลงมาแก้ถึงที่เลยดีมากอันนี้คือตัวอย่าง ตามอยู่ สิบ มีห้าน้ำยาล้างจานแปดอย่าง เป็นออกไปสาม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 สิบวันนะ
และนี่คือโมบายพาณิชย์และข่าวช่วยประชาชนของกระทรวงพาณิชย์นั่นเองขอเสียงปรบมือดังๆแห้งมีเต็มเลยนะครับใครที่สนใจฝากข่าวประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ
ยี่สิบเก้าคน นะครับซึ่งยังมีเตียงสำรองเพราะว่าก็ตกแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของเตียงที่เตรียมไว้แต่ว่าก็ยังเพราะฉะนั้นการดูแลผู้ป่วยในการเอ็กซเรย์ปอดการตรวจสอบเรื่องระบบหายใจ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในการเปิดงานครับขอบคุณ
นะครับวัฒนศักดิ์เฉยเอี่ยม
สองพันห้าร้อยสี่ โดยการประกันราคาข้าวอินทรีย์ให้
เชิญครับ
เรียนพระท่าน
ประกันราคาหรือประกันรายได้
รายได้
จึงให้ขอความอนุเคราะห์จากพระท่าน ได้ผลักส่งเสริมและประกันราคาพันธุ์ข้าวอินทรีย์
ปัญหาเส้นเลือดใหญ่ของพี่น้องชาวเมืองอีสาน
ครับผม
เราจะเรียนให้ท่านเป็นครับเชิญครับ แล้วก็คุณบัวลีนะครับได้มาคุยกับเราหลายครั้งนะครับแต่ว่าเมื่อเราไปขับเคลื่อนนะ
โดยมีรถโมบายทั้งหมดเฉพาะที่จังหวัดศรีสะเกษสิบห้าคันด้วยกัน ที่จะตระเวนไปทุกวัน สินค้าทั้งหมดมีเจ็ดสิบสามรายการ ลดราคาสูงสุด หกสิบเปอร์เซ็นต์ สินค้าสำคัญสำคัญก็คือหมวด สินค้าบริโภคและสินค้าอุปโภคต่างๆแต่ว่าอย่างไรก็ตามที่ขอเรียนเพิ่มเติมก็คือว่า ทั้งหมดนี้ไม่ได้ทำเฉพาะจังหวัดศรีสะเกษ แต่กระทรวงพาณิชย์ได้ดำเนินการ โครงการโมบายพาณิชย์ลดราคาช่วยประชาชนตระเวนไปทุกจังหวัดทั่วทั้ง ประเทศ โดยเฉพาะในสิบจังหวัดล็อกดาวน์ที่จะมีผลในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป ก็จะมีโครงการนี้เดินหน้าเป็นกรณีพิเศษที่จะเพิ่มจำนวนรถเฉพาะในสิบจังหวัดล็อกดาวน์โดยในหกจังหวัดกรุงเทพและปริมณฑลจะมีจำนวนหนึ่งและสี่จังหวัดชายแดนใต้อีกจำนวนหนึ่งรวมแล้วทั้งหมดสามร้อยคันด้วยกันที่จะตระเวนไปในช่วงล็อกดาวน์และราคาสินค้าก็จะถูกเป็นพิเศษเช่นเดียวกันนะครับอันนี้